ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเขียน Spring แบบง่ายๆกันนะ มาเริ่มกันเลยครับ อ่าไปที่ Part เลือก Front Plane ปึ๊บ เอาเส้นเส้นมาอันนึง ใส่ขนาดไป หนึ่งร้อย นี่เป็นความสูงของ Spring นะ ก็คลิกถูกไปก่อนครับ แล้วก็เอาวงกลมเอาเอ่อสเก็ตอีกทีนึง แล้วก็เอาวงกลมมา นี่เป็นเส้นลวด Spring สักสามมิล อ่าโอเค ได้ละ center มัน สักสิบห้า อ่ากด control ค้างไว้ จุดนี้กับจุดนี้ให้มันอ่า อยู่ในแนวเดียวกันนะ ปึ๊บ ก็คลิกถูกไป ทีนี้เราจะมาใช้คำสั่ง sweep เพื่อที่จะทำ Spring ขึ้นมานะ เลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกเส้น เสร็จแล้วมาที่ Option แล้วเลือกเอ่อ ตัวนี้ครับ เลือกอันแรกเลย แล้วก็เลือกเป็น Revolution ครับ ใส่ไปกี่รอบก็ว่าไป เดี๋ยวเรากดตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า ใส่ไปสิบรอบนะ เนี่ยก็ได้มาแล้ว เสร็จแล้วก็ติ๊กถูกไป เนี่ย Spring แบบง่ายครับ แป๊บเดียวทีนี้ก็มาตัดหัวตัดท้ายมัน ให้มันเรียบนะ เอาเส้นมา อ่าฮะ เดี๋ยวโชว์เส้นนี้ขึ้นมาก่อน โอเค Extrude Cut เลยครับ เป็น Through All ติ๊กตรงนี้เป็น Through All เหมือนกัน คลิกถูกไป ไปสเก็ตไป ก็โอเคครับ ได้ Spring มาแล้ว ใส่ Material โอเค แค่นี้ก็ได้ Spring แล้วครับ อันนี้เขียนแบบง่ายแบบใช้ sweep ไม่ต้องยุ่งยากครับ โอเค ลองไปทำตามกันดูครับ ขอบคุณมากครับ